สวัสดีครับวันนี้ผม JAYSANG นะเจอกันอีกแล้วนะครับผม ติดลมมากเกมนี้พูดเลย ไอ้ปัน
นะ
ดูกับไอ้ปันนะวันนี้เหมือนคนเดิม นี่เดี๋ยวกูเป็นคนเปิดประตูบ้านเอง
ลิ้นตก
ไอ้เปิดประตูประตูไงมันไม่เปิดให้หรอ
นี่ไง
เมื่อวานเจอผีไปไว้ปัน อ้าวทำไมมีสามคนนะสี่ดีกว่า
ไหนอีกคนหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยเบอร์สองคนสองแม่งชอบหานี่ไงแล้วอีกคนหนึ่งหายอ่ะ เราก็เหลือสามคนดิอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ อืมไม่ใช่เราดูอ่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูนี่คือบ้านประวัติของมันเลยนะปัน
เอ๊ะไม่ใช่เราอ่อนมาก
โอ้เฮียน่ากลัวว่ะบ้านหลังเนี้ย
ลงไปเลย
เปิดไฟก่อนเลย
อะไร
โอเคไปชั้นสองกันเลย เฮ้ยเฮีย วางสมุดผิด
เออกินไม่เยอะ
เอากูวางสมุดผิดจมดิน
นะ
วางสมุดผิดอ่ะ มันจมไปอยู่เนี่ย
โอเคนะ
มันจมไปอยู่ในสมุด
โอเคนะ
เชี่ยสิ่งบรรยากาศโคตรได้อ่ะ
เฮ้ย
น่ากลัวจริง
เปิดน้ำไม่ได้
ไปน้ำไม่ได้ไปน้ำไม่ได้ บ้านระโบขอทอด
เปิดน้ำได้ เนี่ย
เปิดโอ้โหห้องนี้ ทำไมมันชอบกดไฟฉายเองอะทุกคนเอ้ยเวลาเรากดไฟฉายแล้วเลขสองใช่ไหม ทำไมมันชอบกดนี่เองอะเป็นข้อความอะเจ็บ ปิดไฟก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงเดิน
ไปดิ
กูได้ยินเสียงคนเดิน
ไปเด็ก
รู้
เพื่อน
เป็นยังไงเนี่ย กลัวแล้วนะ
เปิดไฟเปิดไฟ
ลงล่างก่อนดีกว่าเฮ้ยเหี้ยโอ้เพื่อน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 
เพื่อนขึ้นมา
เราเราเกาะกลุ่มกันไว้เราเกาะกลุ่มกันไว้
เขาโกรธอยู่เนี่ย
ถ้าเกิดเราเกาะกลุ่มกันนะทุกคนนะ เราจะมีความมั่นใจไงในการเดินทาง ปะอุ้ยเสียงน้ำไหลเสียงน้ำไหล
มันเปิดน้ำเหรอ
เฮ้ยเรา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 ได้น้ำไหล เราได้เราได้
มันเปิดน้ำ
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
ฮะ
เสียงเสียงเสียงเอฟเฟกต์มันโคตรโคตรดีอ่ะคือแบบน่ากลัวมากอะทุกคน อีสิวลงไปอีสิว กลัว
เสียงวะ
กลัว กลัว
เอ๊ะ
กลัวเรื่องน้ำมีอะไรเนี่ย
เสียงอะไรมันวะ
เออกูได้ยินอยู่
แต่นี้
เฮ้ยใครจะนำ อุ้ยไฟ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  เอาเพื่อนจะวินวอล์กดิ ไอ้เพื่อนวินวอล์กอะ
มึงมึงมึงบล็อกเลยมึงมึงบล็อก
วันนี้เหี้ยเน็ตเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ โอ้นี่
โอ้เพื่อนวินวอล์กทุกคน ไอ้เหี้ยเสียงตีนเลย
เอาเพื่อนออกไปหมดเลยเหลือเราคนเดียว
อย่าทิ้งอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ไม่เราต้องบอกว่าอย่าทิ้งเรา
มึงก็ออกไปดิ
ออกไม่ได้เราเดินไปไม่ได้
ออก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 
เฮ้ยรอด้วยดิไม่รอเลยเนี่ยแล้วบอกว่าจะทิ้งกูอย่างนี้
นี่นี่แหละไอ้ปันไปทางเพชรปันไปทางเพชร
เนี่ย
นี่แหละตรงนั้นแหละ เวลาไปปันก่อนนะฮะทุกคนตอนนี้ปันรู้สึกว่า ปันมานี่
ก็ทิ้งเหลืองไอ้พวก พวก
ตอนนี้เรายังไม่พบเบาะแสเลยนะทุกคนนะเพราะว่า เอ่อผียังไม่ออกปรากฏตัวนะฮะ ยังไม่พบเบาะแสทั้งสิ้น
ไอ้เครื่องไอ้เครื่องนี้ใช้อะไรไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ไอ้เครื่อง
เฮ้ยแต่เราเราได้เยอะนะ เหลือแต่เนี่ยเจอผีอะนะ
เจ๊ เจ๊เครื่องนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้
เออเออ เราใจเราไม่ได้เกลือ
มันไม่ยอมขึ้นแบบเลขน้อยอ้าวเพื่อนมึงร้องอีกแล้ว
เพื่อนวินบล็อกเยอะ เพื่อนวินบล็อกไปเหี้ย
แบบแบบเน็ตอะไรไม่รู้ ไปดิไปกัน ไปกันเนาะ
เพื่อน
ไปกัน เออ
ไม่มีเสียงคนพูดอ่ะ มีเสียงหายใจ ถ้าเกิดถ้าเกิดเรากูได้ยินนะ มีเสียงคนพูดอยู่ มีเสียงคนหายใจ
ไม่เขาเดินเร็ว
เขาบอกให้ออกไป เขาบอกให้เราออกไป เขาบอกว่ากูกลัว เฮ้ยไอ้เหี้ยกีตาร์หล่น กีตาร์หล่นกีตาร์หล่น มีเสียงหายใจอยู่
ลงดีไหม
อาจจะลายตายนิดหน่อยนะเพราะว่ามันมีคนซ้อนกันเยอะนะฮะ เนี่ยมีเสียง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 วิทยุนะ
โอ้โห มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย
โอ้ย ก็กลุ่มก็กลุ่มก็กลุ่ม
อะไรเนี่ย
มีเสียงหายใจ
เออออกไงวะกลับดิ
เฮ้ยคนนี้คนกูตามคนนี้ไว้กูตามคนนี้ไว้
ตอนนี้มือโปร
เราต้องตามเราต้องตามพวกพวกแคน
เฮ้ยไอชุดนี้มันชุดไอ้นี่ไม่ใช่ตังเยอะต้องตังเยอะมันซื้อได้
ตังเยอะเหี้ยอะไรแม่งไม่สนใจเหี้ยตังเยอะก็ตายได้
ไอชุดฟรีว่ะ
โอ้เหี้ยมันชุดคอมเท่นะยกกับยกกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ตั้งแต่มันคือ
ยังมีเรื่องตลกอยู่ขนาด
ตั้งแต่ตั้งแต่มันคือ
เอาไอ้เหี้ยมึงไปดู ยังมียังไปยังมียังยังแบบตลกอยู่ไอ้เหี้ยยังติดตลกอยู่เพราะว่าเราจะเจอผีเราเราอยู่ในบ้านผีสิงยังติดตลกได้ไงเนี่ย
อืมอุณหภูมิก็ไม่เยอะนะ
นั่นเนี่ยอ๋ออ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
อ้าว อ๋อ
โอ้โ
อ๋อโอ้โหโอ้ยเจ๊สีแดงแดงแดง
หสีแดงแดงแดงมากแดงมากแดงมาก
แดงเลยแดงเลย
ผีมาผีมา
สีแดงเลย ไอพี่
ผีมาผีมาผีมา
ไอพี่ มาดูดิ เข้าไปดูดิเออไปเพื่อนไป ไม่มีอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูดิ
โอ้ยเหี้ยกูกลัวว่ะเฮ้ยไอ้สัตว์ ประตูปิดเอง
ใครก็ได้เข้าไปดู
กูไปเดินดูรอบบ้านก่อน
ไปด้วยไปด้วย
โอ้ยเหี้ย หลังบ้านน่ากลัวมากอะทุกคน
เดี๋ยว
ยี่หลังบ้านเข้าได้ด้วย
ถ้าแกเข้าเราไม่เข้านะ
หลังบ้านเข้าได้ว่ะปัน
เดี๋ยวเข้าไปดิ ไป เข้าไปดิ เอา
เชี่ยแม่งตกใจเลย
เหงา
เหี้ย น่ากลัวว่ะ ไอ้ปันกินกะ
ออก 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 ออก
ไอ้ปันกลัวโอ้ยเหี้ย เฮ้ยชิปันเสียงกระจกแตก
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่มันนี่มัน
เจ็บ
ไอ้เนี่ยนั่นน่ะไอ้ปันเห็นนะปะ กูอยากได้ชุดนั้นอะกูอยากได้เนี้ย มึงกลับไปเข้าไปเอาให้หน่อยดิ
ฮะ
เหี้ยทุกวันนี้คอมกูโคตรกากเลย
เออไอเจ๊เอาเข้าไปเอาเอง ไหนหนึ่ง
ไปเอาไว้เหี้ยแม่งว่าผีสิงเอาของผีไปเล่นนะ
เฮ้ยไปดูดิเสร็จยังอ่ะโอเค
เป็นภารกิจเราน่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นผีที่ไม่ปรากฏตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่เห็นพี่เลย
วิญญาณเนาะ
นี่ ไม่เห็นไม่เห็น
กูกูที่พอ
เฮ้ย
มันคือเหี้ยอะไรอะ โอ้ยกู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 อันนี้อันนี้ต่ำมากอะเจ็ดสิบสองเลยอะ
จริงเจ๊
มา
บ้านนี้ของ
อันนี้ของจริง บ้านนี้ของจริง
ผมพี่
แล้วกลับเลยปะ
ฮะยัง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 
กลับเลยปะ
ไม่ใช่ภารกิจพิเศษของฉัน
โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไม่กลับดังนั้นกูอยู่ในรถก่อน กูขออยู่ในรถก่อนไอ้เหี้ย
เออคือมันมีจอแบบไม่ไม่ดูก็ดีนะ
จออะไรอะ
จอแบบแบบนี้นะ
กล้องวงจรปิดอะ ไอ้เหี้ยมันเพิ่งเวอร์ชันสองจุดสามจุดศูนย์ มันเป็นเซิร์ฟใหม่
เอ้ยแต่มันมันอะ ไป ไม่ได้เข้าไป
ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้ เพื่อนกลัวไอ้เหี้ยเพื่อนกลัวไอ้สัตว์เอ้ย
บ๊ายบาย
เพื่อนบอกว่าเปิดไฟกันไอ้ปันเข้าไปเร็วเราต้องช่วยเพื่อน
เราไม่เราไม่เข้า แล้วอยู่ข้างนอกเองให้เพื่อนจีเข้าไปเราเราข้างเขา จะดูจอจริง ดูจอ ไม่ชอบ
มันมีคนหายใจ ไอ้ที่ปันไม่ช่วยเหี้ยเลย
นะ
ไอ้ปันกลัว
เอาลืม ลืมโทษที
อ่า อีกคนล่ะ อยู่นี่ ทำอะไรต่อ
ต้องผมแต่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยคนนี้คนไทยทุกคนเพราะว่าเขาเขียนตรงๆเป๊ะๆ
เจ๊ ไอ้เนี่ยภาษาไทยเราพิมพ์ไม่ได้วะเจ๊มันเป็นเพราะอะไรวะ
มันเล่นในโทรศัพท์เหรอ
เอ๊ะไฟฉายเนี่ยมันช่วยอะไรของเราไม่ได้ อยากใช้อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มันเป็น อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกไอ้อ่ะ อ่าเขาบอกว่า ไอเดนไอเดนเอฟฟี่เนี่ย อะไรอ่านไม่ออกแต่กูแบบแปลว่าผี เขาได้ประมาณสอนสื่อสื่อว่า เออให้ให้ให้เราไปเจอผีแบบพี่ให้ผีออกมานะ
นี่เพื่อนนิ่ง
ไอ้ใครมีเครื่องวัดอุณหภูมิไปปันมี
อืม ไปดิมาดิ เอามาเอ๊ะ เอาปะล่ะ
เนี่ยเนี่ยให้เขาเนี่ยให้เขาเนี่ย อาทีนี้กูเปิดไม่ได้
เอาเพื่อนมีอีกอ่ะใช่เหรอ อ่ะ มึงตกมา
เด็กเวงเฮีย
ไหน
เครื่องวัดอุณหภูมิ
ไม่ชอบวัดไอเนี่ยไอนี่อยู่ เขาไปดิใครก็ได้เข้าไปคนนึง ไม่ใส่กาเก่า เออเดี๋ยวเรามาไฟดับ
ไอ้ห่า กูจะพิมพ์พิมพ์ไม่ได้
เขาเคยปิดเคยปิดปะ
คือมันผมปันปันใครนำใครนำใครนำ
นำเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยแต่มันมีเสียงนะ
ปิด
ไปกลับ กลับไหมล่ะสรุปจะกลับไหมล่ะ
ปิดไม่กลับ
ไอ้เหี้ยก็ จะพิมพ์นะจะไปพิมพ์ไม่ได้เว้ย
ก็ไปไป เฮ้ยมันปิดอ่ะไปไปไปเจ๊ไป มึงเดี๋ยวมองมึงชี้ อ๋อเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยทีนี้ไม่กล้ากันเลย
ไปดิไป ไปดิ
ไปดิเฮ้ยเดินไปดิเอาไอ้เหี้ยให้กูนำเฉย โอเคกูนำกู ไปกูไปกูไปไป เอ้ยเพื่อน
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงเรากีตาร์ป่ะ
กลับเถอะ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 
เสียงกีตาร์ป่ะ
เสียงเสียงอะไรตกเลยอ่ะมันเป็นมันเป็น เพื่อนเราก็กลับไป เอาไอ้ปันมึงกดแล้วนะ
อ่ะเฮ้ย
ไม่ โอเคสำหรับแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเป็นพวก เอ่อ พวกสแกนอะเขาเรียกว่าไอ้เนี่ย มาตัวโควิดในปันไอ้ปันอยู่ไหนอะ เอาแล้วแม่เป็นตัวผู้หญิงหมดเลยอะ
ลองตัวพี่เนี่ยเนี่ยเราตัวเนี้ย
เออ เออเหรอ นี่คนนึงก็ เขาเลือกให้ เลือกแต่ผมเป็นคนวัดอุณหภูมิเองนะ
เฮ้ย ทำไมมา
แล้วในห้องมีสามคนไงเวนเอ้ย
เดี๋ยว
คนไม่มาเลยหรือว่า ว่าไงเอาไงเนี่ยคนเนี้ย ไปเราเรามีอยู่สามคนใช่ไหมวะโอ้ยเหี้ย หลังนี้หลอดหลังนี้หลอด
ไหน เดี๋ยวอะไรจี เอาที่ไหนหมดเลย
นี่เสียงเท้าแล้วแค่เข้ามา
แล้วเปิดไฟว่ะ แล้วเปิดไฟกัน ไม่เปิดไฟว่ะ
ก็ก็คอเหี้ยแล้ว ก็หาละหาอันนี้ไฟไม่เจอมาเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ให้กว้างๆเข้าไว้ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่ใจกันเลย
เรางงกับทุกคนเนี่ย
เจอผี Fish is the water in the sea fish มามึงสักกับกูก็ได้ปัน
เดินนำนะ
มึงส่องไฟกู เราไปห้องแรกเลย
เอ๊ะ แม่อะ ที่ไปมา
ไฟมันสวิตช์ไฟมันเปิดไม่ได้หรอ ชิบมันเหี้ย นี่เลยปันห้องนี้เลย
เริ่มมาเลย
เข้ามา อุณหภูมิยี่สิบไอ้ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
เดี๋ยวส่งไปก่อนดิเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้
วางสมุดตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้มันอุณหภูมิแค่สิบเก้าเองมันไม่ติดลบ
ไปที่เลย
นั่นเสียงเท้าเราเลย
วางกลางบ้านเลยอ่ะ หนังสืออะ
ไม่ไม่ไม่วางนี่
ของไหน
เออเฮ้ยกูได้ยินเสียงเด็ก กูได้ยินเสียงเด็กไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกลัว มึงได้ยินป่ะ
นะ
มึงได้ยินป่ะ
ไม่ยินไม่ยิน
ว้า ว้าเมื่อกี้ชัดมากไอ้ชัด เฮ้ยกูหลอน
ไอ้ป่านมึงกินอะไรเนี่ย โอ้
ไอ้เหี้ยกูหลอน ไอ้ปัน เมื่อกี้ what the fuck เมื่อกี้กู อยู่ได้ยินเสียงเด็ก ในห้องเนี้ยห้องนี้ห้องนี้เลย ห้องนี้เลยปัน เจอผี เอาเข้าไปปันยังไงเราก็ต้อง เราไปตั้งสมุดห้องนี้ห้องนี้เลยกูรู้แล้วห้องไหน ห้องนี้แหละยังไงก็ต้องโดนละห้องนี้เลย นี่นี่ห้องนี้เลย
ไม่รู้ไปเท่าไหร่เอ๊ะ
ตั้งเลยตรงนี้ ตรงกลางนี้เลย ปิดห้องไว้ด้วย
ไม่มีนะ
มึงขี้กลัวตรงเฮ้ย มันยังไม่เขียนเลยหรอก เด็กเขียนเนี่ย
ดูเมาแต่
คน เนี่ยมันจะเปิดไฟได้ กูอยากรู้ทำไมไม่มีคนตามกูมาเลย อันนี้ก็โอ้ออนสามคนเนี่ย แต่ปันกูกลัววะ เอลเอลเพื่อนบอกเฮลเพื่อนบอกเฮลปันปันปันเข้าไป
เอาไปดิ ไป
เพื่อนบอกเฮลเพื่อนบอกเฮล เฮล เฮลเฮียเหรอ เนี่ยเพื่อน
ก็มีอะไร ก็มีอะไร
What? เปิดไฟดิเฮียเหรอเฮียอะไรอ่ะ เออ อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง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  ที่นี่แม่งดูแปลกๆว่ะ Where are you? Where are you come from? ไอ้เหี้ยมันมาเอ้ยเอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ปัน ไฟไฟไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนไอ้ปันไอ้ปัน
เอ๊ะเราโดนเราเตะ
ไอ้ปัน
เราเตะ เราเตะ
กูเจอแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
เจมส์ก็เจอ
เออกูรู้แล้วเจอมาแล้วไปแล้วไปแล้วว้าย ไอ้เหี้ยกูกลัวกูไม่กล้าเล่นเกมผี ไปแล้วกูสติแตก What <laughs> the fuck เอากูจะกด
นี่ของ ของ
ก็หัวกล่องเงี้ย ไม่เอาไม่เอาหัว ไม่ได้เยี่ยเลย
ก็บอกกันอย่างนี้จะได้เหรอ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนวันละสองรอบวันละสองตานะเออสนุกสนุกนะฮะใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะผม
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลยแม่ง
เล่นเยอะ
เจอผีแล้วด้วย
เอาเลย ทำไม
พอแล้วไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม